สวัสดีครับคอนเทนต์ในตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวไมโครโฟน Rode Procaster นะครับเป็นไมโครโฟนที่เหมาะกับการพูดเพื่องาน Broadcast หรือว่างาน Podcast โดยเฉพาะนะครับจะเห็นว่าไมโครโฟนเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้เลยแล้วเวลาที่ผมพูดก็ต้องพูดใกล้ๆด้วยนะครับในการทำคอนเทนต์ปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอนะครับการทำสตรีมมิ่งการทำ Broadcasting แล้วก็การทำ Podcast เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการจัดการเรื่องเสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญในการทำคอนเทนต์อย่างมากเลยครับเพราะนอกจากจะเป็นความชัดเจนในเรื่องของการสื่อสารนะครับการสร้างความน่าสนใจให้กับคอนเทนต์ของเราเนาะแล้วมันยังชวนให้แบบน่าติดตามด้วยเพราะว่าเรื่องของเสียงที่มันแบบฟังแล้วรู้สึกดีนะครับดูดีเนี่ยมันก็ทำให้ตัวคอนเทนต์ของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันมีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็สร้างความเป็นตัวตนให้กับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ได้ด้วยครับหลายคนที่ฟังผมเกริ่นมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้จะรู้สึกแล้วแหละว่าไมโครโฟนของผมเนี่ยเสียงมันดูนุ่มแล้วก็มีน้ำหนักของเนื้อเสียงค่อนข้างคมชัดนะครับซึ่งตัวที่เรารีวิวก็คือ Rode Procaster นี่แหละนะครับเป็นไมโครโฟนที่แบบเป็นแบบ dynamic นะครับแล้วก็รูปแบบการรับเสียงเนี่ยจะเป็นแบบ cardioid ที่มีการเก็บเสียงเฉพาะนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ที่มีความไวต่อเสียงแล้วก็เก็บเสียงรอบๆได้แบบรวดเร็วนะครับคือเสียงเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นแบบคอนเดนเซอร์เนี่ยมันจะเร็วมากนะครับแต่ว่า dynamic เนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับมันต้องพูดใกล้ๆจะเห็นว่าผมต้องวางไว้ไมค์ไว้ใกล้ปากเลยนะครับ มันไวต่อเสียงน้อยกว่านะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันช่วยลดการรับเสียงภายนอกที่แบบแทรกแล้วก็รบกวนระหว่างการบันทึกเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เสียงที่มันมีอะไรเล็กๆน้อยๆมันจะเข้ามายากมากๆสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับเพราะงั้นมันเหมาะกับไมค์ที่เน้นการพูดโดยเฉพาะเลยแล้วก็รูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid เนี่ยคือรับเสียงได้จากด้านหน้าเป็นหลักนะครับซึ่งมีข้อดีก็คือเสียงพูดเสียงสนทนาเนี่ยมันเก็บได้โดยตรงเลยแล้วก็ลดเสียงรบกวนอย่างที่ผมบอกมาจากทิศทางอื่นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับโดยเฉพาะผู้ใช้ทั่วไปที่แบบไม่ได้มีห้องสำหรับการบันทึกเสียงโดยเฉพาะเนี่ยไมค์ตัวนี้เหมาะมากนะครับเพราะว่ามันเก็บเสียงแค่บริเวณเนี้ยนะครับมันทำให้แบบเสียง ambient ต่างๆเสียงสะท้อนเสียงอะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันไม่เข้าไมค์แน่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะแบบเป็น caster ที่เล่นเกมไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยเสียงคีย์บอร์ดบางอย่างที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นมันจะไม่เข้าไมค์ตัวนี้ครับเรามาดูเรื่องการออกแบบแล้วก็คุณสมบัติของไมโครโฟนตัวนี้กันครับไมโครโฟนตัวนี้ใช้วัสดุที่เป็นโลหะแทบทั้งหมดในการผลิตเลยนะครับคือมันมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ความแข็งแรงที่สูงมากนะครับไมโครโฟนตัวนี้ออกแบบมาให้มี pop filter ในตัวจะเห็นว่าเวลาที่ผมพูดนะครับ ผมเนี่ยไม่ต้องใช้ตัว pop filter กันอะไรไว้ข้างหน้าเลยนะครับเขามีพวก pop filter ในตัวมาให้แล้วนะครับทำให้คนที่ใช้งานนะครับไม่ต้องแบบวุ่นวายในการติดตั้งคือเอาไมค์ตัวนี้ติดตั้งกับขาไมค์หรือว่าอุปกรณ์ที่แบบยึดไมโครโฟนก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ตอนที่ผมซื้อนะครับเขามี shock mount มาให้ด้วยนะครับเพราะงั้นเวลาที่มันเกิดการสั่นไหวนะครับของตัวไมค์ตัว shock mount เขาจะรับพวก เสียงที่เกิดจากแรงสั่นไหวเนี่ยไม่ให้เข้าไปที่ตัวไมค์นะครับทำให้คนที่ใช้ไมโครโฟนสามารถที่จะแบบพูดได้อย่างคมชัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆในการทำงานเลยครับทางด้านการติดตั้งของไมโครโฟนตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันเรียบง่ายมากเลยคือก็แค่เอาไมโครโฟนนะครับไปหมุนเข้ากับตัว shock mount นะครับที่เขามีมันจะเข้าพอดีเกลียวเป๊ะเลยนะครับเพื่อลดเสียงที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของไมโครโฟนครับมันอาจจะเกิดการสั่นไหวที่ตัวโต๊ะของเรานะครับหรือว่าตัวขาตั้งของเรานะครับแล้วก็เอาตัว shock mount นะครับไปหมุนเข้ากับตัวขาตั้งไมค์นะครับซึ่งที่ผมแนะนำนะไมโครโฟนตัวนี้มันต้องพูดใกล้ๆนะครับควรใช้ขาตั้งไมค์ที่เป็นแบบยึดกับโต๊ะนะครับของ Rode เองก็มีนะครับซึ่งผมใช้ตรงนี้แหละช่วยให้ผมเนี่ยสามารถที่จะแบบติดตั้งไมโครโฟนแล้วก็พูดที่หน้าคอมได้เลยนะครับหรือว่าการรีวิวแบบตอนนี้เองก็ดีนะครับผมยึดขาตั้งไมค์เนี่ยไว้กับตัวโต๊ะนะครับเวลาที่ผมทำงานเนี่ยมันสามารถที่จะแบบ เคลื่อนไหวตัวขาตั้งไมค์ได้สะดวกอันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครทำงานนอกสถานที่ที่แบบต้องพูดข้างนอกนะครับและอยากจะได้พูดใกล้ๆอย่างเงี้ยก็ค่อยหาแบบขาตั้งที่เป็นแบบขาตั้งไมโครโฟนแบบตั้งพื้นโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าถ้าใช้ที่บ้านยังไงใช้แบบขาตั้งที่ยึดโต๊ะดีกว่าครับแล้วก็เวลาที่จะต่อไมโครโฟนตัวนี้เข้ากับอุปกรณ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นกล้องที่ผมใช้ตอนนี้เองก็ดีนะครับ ต้องใช้งานคู่กับ Audio Interface นะครับตัว Audio Interface ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นของ Rode เหมือนกันนะครับสำหรับการต่อเข้าคอมนะครับหรือว่าถ้าใครจะต่อเข้าตัวกล้องเองนะครับสามารถเลือกใช้ Audio Interface แบบพกพาแล้วแต่ก็ได้ที่เรามีนะครับก็สามารถใช้ได้ไมโครโฟนตัวนี้เป็นตัวหัวต่อแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเพราะงั้นต้องใช้ Audio Interface ในการเชื่อมต่อครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับคือเสียงที่ผมใช้บันทึกอยู่ตอนนี้ก็ผ่านไมค์ตัวนี้แหละนะครับในการรีวิวเสียงเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจ character ของไมค์ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะงั้นผมจะคอมเมนต์เรื่อง character เสียงครับไมค์ตัวนี้ไม่เหมาะกับการบันทึกเสียงเครื่องดนตรีนะครับคือไมค์ตัวนี้ตามชื่อเลยนะ Procaster นะครับคือเหมาะกับการใช้แบบทำ Podcast หรือว่าการใช้สำหรับเป็น caster โดยเฉพาะเลยคือเน้นพูดใกล้ๆนะครับจะสังเกตว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการต่อพ่วงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคือพูดใกล้ๆอย่างนี้ได้เลยเพราะงั้นเนื้อเสียงที่ได้เนี่ยมันจะดูนุ่มนวลมีน้ำหนักแล้วก็เหมาะกับงานพูดโดยเฉพาะนะครับถ้าเกิดใครเป็นคนที่เน้นคอนเทนต์ประเภทนั่งพูดนะครับอยู่หน้ากล้องแล้วสามารถที่จะเอาไมโครโฟนใส่ไว้ในเฟรมได้แบบนี้นะครับเหมาะกับไมค์ตัวนี้มากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำคอนเทนต์ประเภทรีวิวหรืออะไรก็ตามที่ไม่อยากให้ไมค์มันเข้ามาอยู่ในเฟรมนะครับหรือไม่สะดวกที่จะพูดแบบใกล้ๆแบบนี้นะครับไมค์ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะงั้นไมโครโฟน Rode Procaster เนี่ยเป็นไมค์ที่ผมชอบมากๆเนื้อเสียงดีมากแต่ว่าเหมาะกับบางงานนะครับเพราะงั้นตามชื่อเลยนะ Procaster คือเหมาะกับการทำคอนเทนต์ Podcast แล้วก็การ caster โดยเฉพาะเลยโอเคผมจะลองพูดในระยะที่ต่างกันสักสามระยะแล้วกันครับจะพูดตรงนี้ใกล้ๆก็คือเนื้อเสียงที่แบบชัดเจนที่สุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเนื้อเสียงจะเป็นแบบนี้คราวนี้ผมจะลองขยับประมาณสักสองฝ่ามือแล้วกันนะครับจะสังเกตว่าเสียงมันเบาลงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อันนี้คือผมพยายามพูดให้ดังแล้วนะนะครับ เสียงมันจะเบามากๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะสังเกตได้ว่าพอผมพูดห่างจากไมค์ปุ๊บเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะ ไมค์ตัวนี้เหมาะกับการใช้แบบ caster หรือว่าการทำ Podcast โดยเฉพาะนะครับ เหมาะกับการพูดใกล้ๆ เสียงจะดีมากๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบไม่ได้มีห้องอะไรในการบันทึกเสียงครับ เหมาะกับห้องธรรมดาธรรมดาเลยครับ ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าไมค์ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง แล้วก็ควรซื้อมาใช้ไหม แล้วก็ที่สำคัญเหมาะกับคอนเทนต์ประเภทไหนบ้างนะครับ ถ้าตามชื่อของเขานะครับ Procaster คือเหมาะกับการ caster หรือว่าจะเป็นคนที่ทำเป็น Streamer นะครับ หรือว่าจะเป็นคนทำ Podcast อันนี้ไมค์ตัวนี้เหมาะมากนะ เพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนรอบๆได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอะไรเลย คือแบบต่อเข้ากับขาไมค์ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าไมค์ตัวนี้แม้ว่ามันจะเป็นไมค์ที่ผมรักที่สุดนะ เพราะว่ามันเป็นไมค์ที่ผมลงทุนซื้อเองตั้งแต่แรกในการทำ Photo School แบบวิดีโอเลยนะครับ ไมค์ตัวนี้ก็ยังมีสิ่งที่ต้องเข้าใจมันนิดนึงคือมันเป็นไมค์ที่ต้องพูดใกล้มากๆนะครับ เพราะงั้นการทำคอนเทนต์ประเภทที่ไม่ใช่ไลฟ์หรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้สะดวก เพราะว่ามันต้องแบบอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ ถ้าใครทำคอนเทนต์ประเภทรีวิว คอนเทนต์ประเภทที่ต้องต้องห่างไมค์อ่ะไม่เหมาะแล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าจะเลือกใช้ไมค์ตัวนี้เหมาะกับคนที่นั่งพูดเป็น Podcast หรือว่าเป็นการทำไลฟ์ การเป็น Streamer เล่นเกมโชว์ แล้วก็อยากได้เนื้อเสียงที่แบบคมชัด ห้องเรากลัวเสียงสะท้อนมาก ห้องแคบ ห้องเล็ก ใช้ไมค์ shotgun ไม่ได้ ใช้ไมค์อื่นไม่สะดวก ไมค์ตรงนี้จะให้เนื้อเสียงที่แบบคมชัดแล้วก็ดีมากๆสำหรับการพูดโดยเฉพาะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวไมโครโฟน Rode Procaster นะครับ ก็หวังว่าหลายคนจะได้ยินเนื้อเสียงแล้วรู้สึกว่าถ้าเหมาะกับเราก็อาจจะลองหามาใช้ดูนะครับ หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับไมโครโฟน Rode Procaster นะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็คุยกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ